สวัสดีครับ ผมชื่อเอ็มนะครับ เป็นผู้กำกับโฆษณาของ ดีแทค การที่จะสื่อสารประเด็นที่เกี่ยวกับผู้พิการจริงๆอะไรเงี้ย จะดีกว่าไหมถ้าเราลองพูดในสิ่งที่ยังไม่ค่อยได้ยินมากนักในโฆษณาผู้พิการ ขอเรียนเชิญครับ น้องทัน เราไม่อยาก พูดหรือเล่าเรื่องผู้พิการในขณะที่เราอะ ไม่เข้าใจเขา งั้นเราลองรีเสิร์ชก่อน ลองศึกษา หาใครสักคนที่จะทำให้เรา อุ่นใจได้
เพราะทันอ่ะอาจจะเป็นคนพิการคนนึงเนาะแต่ว่าทันว่ามุมมองของคนพิการคนอื่นก็อาจจะมาทำให้มัน impact มากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ดีอ่ะพี่มีทันแล้วพี่รู้สึก
<laughs>
มีความหวังขึ้น
กลัวว่าบางทีสิ่งที่ผมคิดเองอ่ะมันมันจะ กลายเป็นการซ้ำเติมหรือประเด็นมันมันถูกต้องจริงแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ย
แล้วมันจะรู้สึกยังไงอะครับสามารถอธิบายได้
พอได้คุยอ่ะก็ก็เลยรู้นะคุยกับทันหรือคุยกับผู้พิการจริงอ่ะก็เลยได้รู้ว่าเออจริงๆเราควรจะร่วมกันออกแบบไหมว่าเออโปรเจกต์เนี้ยมันจะ ออกมาเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไง
จริงๆอ่ะเราก็อยากให้คนพิการอ่ะมีเบื้องหลังในการมีส่วนร่วมผลงานชิ้นนั้นมันถึงจะได้ออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
โอ๊ตอิทธิพลพิมพ์ทองครับตอนนี้ผมเป็น backup วงดนตรีของคนตาบอด
สวัสดีค่ะฝ้ายบุญธิดาชินวงศ์นะคะในโซเชียลเนี่ยรู้จักกันในนามฝ้ายใช้เท้าแต่งหน้าค่ะ
ชื่อเต็งนะครับเป็นบาริสต้าอยู่ที่ร้าน Dot Coffee นะครับผม
ชื่อนรัตพรไกรเลิกนะคะชื่อเล่นชื่อหนูค่ะตอนนี้ก็เป็นบรรณาธิการอยู่เว็บไซต์ disable dot me ค่ะ
มีความแบบทางการเบา
พอได้เจอแต่ละคนเนี่ยกลายเป็นว่าเราเห็นมิติเขาเยอะขึ้น
คือแต่ก่อนนะสังคมชอบตีกรอบ ให้ว่าแบบเออเราอยู่ได้แค่นี้นะ คนพิการทำอะไรไม่ได้นอกจากขอทานซึ่งฝ้ายก็โดนคำนั้นเหมือนกันคืออันนี้ขอเล่าได้ไหมคะ <laughs> คือตอนนั้นแม่อุ้มฝ้ายขึ้นรถเมล์ไปโรงเรียนประมาณปสอง แล้วมีคนบอกแม่ว่า ให้เอาลูกไปขอทานตรงนั้นสิได้เงินเยอะนะ แม่บอกว่าอย่าไปโกรธหรือว่าอย่าไปต่อปากต่อคำกับเขาเราทำให้เขาเห็นว่าเราก็สามารถทำได้มากกว่าที่เขาคิด
เราเคยคุยกับเพื่อนๆหลายๆคนที่จริงๆก็ต่อสู้กันมาเรื่องเรื่องสิทธิคนพิการ เฮ้ยพี่ฝันจะเกิดมาเป็นนักต่อสู้เลยเหรอเกิดมาเป็นคนพิการเนี่ย ไม่พี่อยากเป็นนักร้อง เออพี่อยากเป็นครูพี่อยากเป็น อยากเป็นหมอ อะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้ว คนพิการจะไม่สามารถโชว์ความสามารถของตัวเองได้เลยถ้าสังคมสภาพแวดล้อมไม่ได้เอื้อให้เขาสามารถทำสิ่งนั้นได้มันก็เป็นหน้าที่ของคนที่มีโอกาสแล้วไม่ใช่หรอที่ควรที่จะทำให้ทุกคนมีโอกาสเท่ากัน
คนพิการจริงๆไม่ได้ต้องการอะไรมากไปกว่าโอกาสเลยครับก็มีความมุ่งหวัง เช่นคนปกติเลยคืออยากมีความประสบความสำเร็จ
กา กะ กะปะปะกะ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้โอ้วะเก็บไปเก็บ
อยากเป็นที่รู้จักของสังคมแล้วก็อยากเป็นที่ยอมรับนะครับว่าโอเคคนพิการบกพร่องทางร่างกายไม่ว่าจะส่วนใดก็ตามนะครับไม่ได้ไม่ใช่ปัญหาที่ทำให้คนเหล่านั้นนะครับไม่สามารถไปถึงจุดหมายปลายทางของความสำเร็จได้ครับ
การมาถ่ายทำอะค่ะมี subject ที่มีความพิการหลากหลายประเภทเนาะคือมันก็เลยทำให้เราเข้าใจมุมมองเหมือนเข้าใจบริบทของเขาอะว่าแบบเออทุกอย่างมันมีที่มาที่ไปแล้วก็มันมีความสำคัญของมันนะคะ โฆษณาชิ้นเนี้ยผลลัพธ์ที่ฮันอยากให้มันสื่อออกไปอะก็คือศักยภาพของคนเราอะค่ะมันมีอยู่ทุกๆคนอยู่แล้วแหละคนพิการก็เท่ากับคนปกติเหมือนกัน
เปิดระบบบรรยายภาพด้วยเสียงเพื่อผู้พิการทางสายตา